พอดีเลยพี่สมชายมาคราวนี้คำถามที่สองที่เราจะคุยกันคือ เรื่องของการใส่ปุ๋ยในแต่ละช่วงเวลาในแต่ละปีเนี่ยต้องให้พี่สมชายซึ่งเป็นเจ้าของสวนเล่าให้ฟังแล้วว่าในแต่ละช่วงปีเนี่ยหลักการใส่ปุ๋ยสามปีที่ผ่านมาพี่สมชายยึดหลักยังไง
เอาแต่ช่วงนี้กันทำใบ
โดยทั่วไปส่วนใหญ่เกษตรกรทั่วไปนะครับเป็นฐานฐานหลักที่ว่าไม่ได้ลงลึกถึงพื้นฐานการวัดขาดินขาหาในดินในใบในต้นเนี่ย
ค่ะ อือฮึ อืม
ส่วนใหญ่ก็เป็นพื้นพื้นก็หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้วเนี่ยในอดีตเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะพอเขาเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จปั๊บเนี่ยเขาก็จะ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยคอก
น่า
ครับ
สมัยก่อนก็คือขี้วัวเป็นหลัก
อ่าอ่าค่ะ ค่ะใช่ใช่
ครับ
แล้วก็มาช่วงหลังๆวิวัฒนาการเรื่องการพัฒนาด้านการเกษตรก็อัปเดตขึ้นมาก็มีเคมีอินทรีย์เข้ามาเกี่ยวข้อง ก็ขี้วัวใส่ยาก็ปุ๋ยเคมีอินทรีย์แต่ก่อนจะถึงเคมีอินทรีย์เมื่อก่อนเกษตรเนี่ยส่วนใหญ่เกษตรกรพื้นฐานก็จะอาจจะใส่สู้เสมอหนึ่งครั้งก่อนหลังจากหมดผลผลิตแล้วเขาไม่ได้ไปดูว่าเออจะ
ค่ะ
ต้องเป็นสามสองหนึ่งไม่อะไรก็เขาไม่ได้ขนาดนั้นในอดีตในรุ่น
อ่า ค่ะค่ะค่ะ
พอรุ่นพี่ๆรุ่นก่อนๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นหลังจากเมื่อตักย้อนหลังได้ทักสิบปีน่าจะได้นะ
ค่ะค่ะค่ะ
วิวัฒนาการเรื่องของการทำให้ผลเนี่ยก็มาด้วยสื่อด้วยหน่วยงานภาครัฐ
ค่ะ
ก็ได้ พัฒนาให้เห็นแล้วก็มีการวิจัยมีการพัฒนามีการทดลองเข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
ก็น่าจะปรับเรื่องของปุ๋ยเนี่ย เข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม
จนมาตั้งสามสี่ปีที่แล้วเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการใส่ตัวหน้าแล้วก็ตัวหลัง
อืม
จากผลข่าววิเคราะห์ดินภาพรวมภาคตะวันออกเคยมีข่าวมีเราใช้ยี่สิบหาตามหายี่พาอะไรไปเนี่ยอยู่พักหนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
ในช่วงนั้นน่ะแล้วแต่ว่าปุ๋ยตัวเนี้ยก็นะตัวหนาอาจจะเป็นสองหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ
มันจะไปบอกก็ตอนช่วงเบ่งลูกขยายลูกด้วย
อืมอือฮึ
แต่ว่ามันก็มาสอดคล้องก็เรื่องของกระบวนการการทำใบด้วย
ค่ะ
ตอนนั้นอ่ะ
อืม
ที่เห็นแต่มาช่วงหลังๆเนี่ยถ้าเกษตรกรที่ก็ทำนั่นปั๊บเนี่ยพอหมดลูกผลผลิตในกลุ่มที่ทำสารเนี่ยอาจจะมีเรื่องกระบวนการใช้สารสารอินทรีย์สารเคมีพวกล่างสารอะไรนี่ก็เพิ่งมามาสองสามปีนี่เองในเรื่องกระบวนการนี่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ใช้สารเรื่องปรับปรุงบำรุงดินเรื่องล่างสาร
ค่ะ อืม
สองสามปีนี่เอง ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง
อือฮึ
แล้วก็มาสอดคล้องกับพอเร่งทำใบก็จะใช้ตัวนาสูงเป็นหลักอาจจะใช้ยูเรียพื้นทั่วไปแล้วก็ติดผาศูนย์ศูนย์หรือว่ายีเบศูนย์ศูนย์ที่มากระตุ้นการสร้างใบให้เร็ว
ค่ะ
อันนี้ก็คือช่วงชุดใบที่หนึ่งที่เราพูดกันถ้าสรุปจากพี่สมชายเนี่ยก็คือแนะนำให้ว่าเราใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีหรือปุ๋ยอินทรีย์เลยก็ได้ช่วงแรก ช่วงเริ่มต้นฤดูเนาะหลังนั้นพอจะเริ่มออกใบมันอย่างของพี่สมชายหลังเห็นใบมาเนี่ยก็เลือกเลยระหว่างตัวแคลเซียมไนเตรตยูเรียหรือว่าแอมโมเนียมซัลเฟตยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์คราวนี้ถ้าไปเชื่อมโยงกับงานวิจัยของอาจารย์ลำแพน เกษตรกรต้องคิดแล้วคุณจะใช้ สี่หกศูนย์ศูนย์ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ หรือ สิบห้าศูนย์ศูนย์ ซึ่งเมื่อกี้เราบอกว่าซัลเฟตมันเยอะแล้วเราก็ตัด ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ ลงไปเลยคราวนี้ระหว่าง สี่หกศูนย์ศูนย์ กับ สิบห้าศูนย์ศูนย์ ความแตกต่างคือ สิบห้าศูนย์ศูนย์ มีแคลเซียมเข้ามาและอีกส่วนหนึ่งที่ในเชิงเคมีนะ สิบห้าศูนย์ศูนย์ แตกตัวพืชเอาไปใช้ได้เร็วกว่า เพราะว่าถ้าไปใช้ยูเรียเนี่ยกระบวนการทางเคมีคือมันต้องมีการเปลี่ยน จากไนโตรเจน
มันมีกระบวนการเปลี่ยนไนโตรเจนไปเป็น แอมโมเนียมแล้วเปลี่ยนแอมโมเนียมไปเป็นไนเตรตมันหลาย step ไปเหมือนต้องปรุงหลายขั้นตอนอะแต่ว่าแคลเซียมไนเตรตมันก็พร้อมแตกตัวแล้วพร้อมใช้ได้ได้ง่ายขึ้นแล้วก็มีแคลเซียมด้วยเพราะว่าแคลเซียมในสวนพี่สมชายนี่คือต่ำ
ครับพอเราได้ข้อมูลวิเคราะห์ดีแล้วเราก็ปรับตรงนี้ได้คราวนี้ของพี่สมชายที่จะถามคือปัจจุบันเนี้ยแนะนำใส่ปุ๋ยปีหนึ่งกี่รอบและก็สูตรอะไรบ้างปัจจุบันที่พี่สมชายทำอยู่
ลูกลักเลยธรรมดาทั่วไปนะหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยอาจจะใส่สูตรเสมอโดยไม่ได้มองถึงเรื่องของข่าววิเคราะห์ดินแล้วหลังจากเรื่องของงานวิจัยที่อาจารย์ลำแพนเข้ามาก็ทีมงานนักศึกษาที่เข้ามาก็มีการวิเคราะห์ดินวิเคราะห์ที่ใบด้วยอะไรด้วยเนี่ยแล้วก็ไปที่ผลผลิตด้วยเนี่ยมันก็จะเริ่มมองเห็นเรื่องการพัฒนา
อืม ค่ะ
เกษตรกรทั่วไปก็เริ่มปรับปรุงตื่นตัวเรื่องการใช้ปุ๋ยเคมีแล้วหลังจากที่พอทำใบเนี่ยส่วนใหญ่ผมเองเนี่ยใช้สิบห้าไปหนึ่งครั้ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ต่อไปเนี่ยถ้าเราไปเร่งใบอาจจะไปกระตุ้นโดยการพ่นทั้งใบเอาส่วนหนึ่งอาจจะใช้ปุ๋ยตัวหนาสูงอะไรส่วนหนึ่ง
อ๋ออ่าฮะ ค่ะค่ะ
แต่ก็แล้วมันก็อยู่ที่สภาพดินฟ้าอากาศของ
ค่ะ
แต่ละพื้นที่ด้วยนะแล้วความสมบูรณ์ของแต่ละต้นแต่ละสวนแต่ละแปลงสวนผมเองเนี่ยจากผลผลิตปีนี้นะครับที่ติดน้อยกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ทำให้เรื่องของการทุเรียนดูหลังจากการเก็บเกี่ยวแล้ว
ค่ะ อืม
การทรุดโทรมของต้นเรื่องการสูญเสียใบหลัง
อืม ค่ะ
จากการเก็บเกี่ยวอะแทบมองไม่เห็น
แต่มองมาเห็นไอ้สิ่งที่เราเห็นนี่คือตัดแต่งกิ่งไง ใช่ไหมฮะจะไม่เห็นลักษณะต้นโทรมหลังจากติดลูกเลยของพี่สมชาย
มันจะมีอยู่ประเด็นหนึ่งที่ว่าณปัจจุบันเนี่ยเกษตรกรถ้าสวนที่ก็ติดผลผลิตค่อนข้างปริมาณเยอะแล้วเกิดเหลืองแล้วหลังจากหาหกสิบวันแล้วเนี่ยเกิดแตกใบอ่อนเข้ามาเนี่ยก็หลังเก็บเกี่ยวคิดว่าทุเรียนสักเจ็ดแปดสิบวันไปแล้วเนี่ยปีนี้ก็จะมีประสบเรื่องของการไหลของใบตามขณะที่ผลลูกเบ่งมาเต็มที่ไปตามปกติเนี่ยเพราะด้วยสภาพดินฟ้าอากาศมาสูงปั๊บเนี่ยเกษตรกรบางสวนเนี่ย
ค่ะ
คือเอาลูกไม่สนใจใบ
อืม
แล้วจะมองฝั่งขวางก็ได้
อืม
ลองสังเกตที่ว่าภาคตะวันออกเนี่ยหลังจากที่ติดผลผลิตแล้วเนี่ยเขาเอาผลเขาไม่เอาใบเคยสังเกตไหมครับขับรถผ่านไปเนี่ยทุเรียนเขาใบเขาช่วงติดลูกเนี่ยบางสวนเนี่ยแทบไม่มีใบเลยก็มีผมก็สังเกตมาลักษณะแบบนั้นเพราะเขามองไปที่ผลผลิตอย่างเดียวแล้วพอเสร็จแล้วเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จแล้วเนี่ยพอทำใบใหม่เนี่ยต้องเอาใบได้และในขณะเดียวที่ใบที่มันเหลืออยู่เนี่ยมันจะสลัดทิ้งทั้งหมดเพราะใบเนี่ยทำงานหนัก แก่ <laughs> เต็มที่อะไรใบสำรองชุดใบสุดท้ายมันก็ไม่มีอยู่อะ พอเสร็จพอแตกใบอ่อนพอเก็บเกี่ยวลูกปั๊บอ่ะพอเริ่มสร้างใบปั๊บเนี่ยไอ้ใบที่สองก็ใบที่สามที่มันเลี้ยงดูผลผลิตมาแล้วเนี่ยมันก็จะสลัดทิ้งหมดเราจะเห็นว่าบางสวนเนี่ย ใบเก่าแทบไม่เหลือเลย แล้วพอเสร็จเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าทุเรียนที่มันแตกใบอ่อนหลังที่มันติดผลไปหกเจ็ดสิบวันแล้วถ้าเลี้ยงใบไปด้วยอย่างสวนผมเนี่ยจะไม่เกิดเรื่องของการสลัดใบใบเก่ามันจะอยู่แล้วใบอ่อนเนี่ยทำให้สลัดใบร่วงเนี่ยไม่เคยเห็นนะ แต่สวนที่เต็มทีแล้วไม่เอาใบชุดสุดท้ายหลังเก็บเกี่ยวเนี่ยพอเสร็จได้ใบพอใบเพชรลาดปั๊บมันจะสลัดใบเก่าออก ลองวิเคราะห์ดูนะครับจริงเท็จยังไงไม่รู้จัก
อันนี้เก็บมากันหลายส่วนแล้วเป็นข้อมูลจริงแล้วก็ปีนี้นะมีคนแชทมาถามกันเยอะเลยว่าใบร่วงทำยังไงดีบอกว่าก็คือสรุปว่าทำอะไรไม่ได้มันถึงเวลามันต้องร่วงอ่ะ
ใช่ครับเนี่ยอย่างสวนน้องเนี่ยเรียนต้นเล็กติดผลผลิตต้นประมาณยี่สิบสามสิบลูกอายุสี่ห้าปีพอเสร็จแล้วเนี่ยพอใบชุดที่หลังจากติดผลผลิตเขาก็ไปเคลียร์ได้ใบมันเล็กลงจนเกือบปริมาณใบนั้นเกือบแทบไม่ได้เลยไม่มีใบเงี้ย พอมาเก็บหลังเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จปั๊บเนี่ยทำใบพอใบมันเริ่มเพชรลาดไอ้ใบชุดสองชุดสามที่
เก่าอ่ะฮะ
ไอ้ใบเก่าที่มันเหลืออยู่น่ะมันก็สลัดเกือบหมดลองสังเกตดูได้ครับมันจะเป็นลักษณะนั้น
ไม่มีกำลังเลยนะ
เมื่อวานไปคุยกรณีนี้กับ ลุงนิรันดร์เหมือนกันลุงนิรันดร์ว่า ประสบการณ์ขึ้นอยู่กับว่าใครเก๋าเกม ถ้าเก๋าเกมนะพี่สมชายเขาบอกเลย คนเก๋าเกมจะรู้แล้วว่าคุณแบกลูกหนัก
รู้เลย
แบกลูกหนักเขาบอกว่ายังไงอ่ะพอใบมันผลิปุ๊บมันต้องไปลุงนิรันดร์บอกว่า ถ้าอย่างนั้นนะพอใบผลิปุ๊บนะต้องเล่นทางด่วนเล่นอะไรเข้าไปเสริมเลยหรือไม่ก็ต้องอัดอาหารหนักกว่าเดิม
หนึ่งส่วนส่วนที่สองคือต้องให้พยายามเลี้ยงใบไว้บ้าง ถ้าไปเลี้ยงใบไปเลยปั๊บพอหลังจากเก็บเกี่ยวปั๊บก็จะเริ่มอาการนั้นส่วนใหญ่จะเป็นเราสังเกตดูได้ครับ
ทีนี้กลับมาที่เรื่องธาตุอาหารต่อตอนนี้เนี่ยมีหลายคนเริ่มคล้อยตามสิ่งที่พวกเราทำกันแล้วคือลดการใช้แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ลงแล้วก็บางคนไปใช้สามต่อหนึ่งต่อสี่ สามต่อหนึ่งต่อห้าตลอดฤดูกาลอันนี้ก็ย้อนไปที่งานวิจัยของอาจารย์สุมิตาเขาก็บอกว่าเกษตรกรนะถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้วัดดินไม่ได้มากใช้สูตรนี้ก็ยังปลอดภัยอยู่คราวนี้ในช่วงรอบปีเนี่ยนะเราก็ใส่ปุ๋ยถ้าหลักๆเขาก็ใส่กันสี่ครั้งก็คือทำใบชุดหนึ่งกระตุ้นการออกดอกแล้วก็ช่วงลูก
อ่าทำใบสองชุด กระตุ้นการออกดอกใช่ไหมฮะ
ต้นสะสมอาหารเพื่อการออกดอก
อ่า
แต่ปัจจุบันนี้บางทีชาวสวนก็ใส่กันแบบ ถี่กว่าเดิมนะเพราะอยากได้ผลผลิตไง
อาจจะใส่เป็นเหมือนใส่เป็นรอบทุกกี่วันก็ว่าไปอย่างเงี้ยอ่า
เดือนละครั้ง ประมาณเดือนละครั้งหรือยี่สิบวันครั้งอะไรส่วนใหญ่จะไปพัฒนาถึงขนาดนั้นแล้ว
แล้วของพี่สมชายปีที่ผ่านมาใส่ยังไง
ปีที่แล้วเนี่ยผมก็อยากว่าและปุ๋ยคอกหนึ่งครั้ง
ครับ
แล้วก็บังเอิญว่าผ่านการวิจัยการวิเคราะห์ค่าดินมาก็ เขาบอกว่าจะลดต้นทุนเรื่องผลผลิตเรื่องการใช้ปุ๋ยก็ไปข่าวิเคราะห์ดินเขาบอกว่าดินที่แปลงผมเนี่ยค่อนข้างเป็นกรดค่อนข้างสูง
อืม อืม
สี่ปลายห้าต้นต้น
สี่ไป อ่า สี่จุดเก้า
ก็เลยก็เลยใช้เรื่องปูนเข้ามาเกี่ยวข้องมันหน่อยนึงแล้วก็บังเอิญว่าปีนี้ก็พอดีเลยพี่อาจารย์นั้นจากมหาลัยก็มางานวิจัยเรื่องการใช้ปูน
ครับ
แล้วก็ชานปุ๋ยวิเคราะห์ดูว่ามันจะอัปเดตได้ไหมอะไรได้ไหม
ค่ะ อืมอืมอืม
ครับ
ก็ทำต่อเนื่องมา
ค่ะ
แล้วในปีนี้เองผมก็เลยหลังจากที่ใส่ปุ๋ยสิบห้าใบพญาลานเพิ่งมาวานปูนไปต้นประมาณสักสามกิโล
นี
อืม
่
ค่ะ
ถามว่าสามโลมากเกินไปไหมจริงๆก็ไม่มากนะ
อืม
มันทำได้ถึงห้ากิโลแต่ว่าบางคนอาจจะ
ใช่ไม่ใช่ห้าถึงสิบกิโลอะไร
ถ้ากังวลก็เอาแค่คืออย่างต่ำแนะนำว่าหนึ่งกิโลต้องมี
อืม
ต่อโคนนะ
อืม
อย่างต่ำนะ
ค่ะ
ส่วนสูงสุดเนี่ยห้ากิโลอย่างที่พี่สมชายว่าสิบกิโลในงานวิจัยมันก็สิบกิโลนะ แต่เราไม่ไปถึงขั้นนั้นก็ได้นะเอาสักห้าก็พอ
ณปัจจุบันเนี่ยสวนที่นั้นจริงเนี่ยบางคนวานต้นไปสิบกิโลเลยขาวโพลนไปเลยนะ
ครับ
แล้วก็พอฝนตกระยะยาวเนี่ยมัน คราบมันแทบไม่มีไม่รู้สึกแต่ว่าหนึ่งปีผ่านไปอีกสิบกิโลห้ากิโลสามกิโลอ่ะ ขึ้นมาขึ้นน้อยหรือไม่ขึ้นเลยเราตอบโจทย์ไม่ได้
อืม
ใช่
เพราะมันข่าววิจัย
ใช่ครับ
ค่ะ
หนึ่งส่วนแล้วก็ตรรกะของที่แต่ละแปลงมันก็แตกต่างกัน
ใช่
อืม
มันไม่เหมือนทำงาน วิจัยในเรื่องของแลบกับ พื้นที่จริง
ครับ
ไอ้งานพื้นที่จริงเนี่ยพอเสร็จแล้วมันก็เข้าตำราว่า สวนไข่สวนมัน
เออ
ทำเลใครทำเลมันก็มาเกี่ยวข้อง
แต่เรา อันนี้เราก็ต้องอย่างของเราโชคดีอย่างหนึ่งว่าเราทำงานกันต่อเนื่องมาปีนี้ปีที่สี่แล้วของพี่ผมพี่สมชาย
อ่าฮะ
เอาข้อมูลมาคุยกันแล้วก็มา
อืม
ถกถกกันว่างั้นเถอะระหว่างนักวิชาการกับเกษตรกรนั่งคุยว่าแบบไหนดีไม่ดี คราวนี้ มาส่วนสุดท้ายอาจารย์
ค่ะ
หลังจากที่อาจารย์นุกูลเขา มีการวิเคราะห์ดินวิเคราะห์ธาตุอาหารในใบแล้ว ตอนนี้สวนพี่สมชายเนี่ยมันมีชุดปุ๋ยสั่งตัดด้วยนะ
นี่มีมาแล้ว
อ่าเป็นไงบ้างครับอาจารย์พอเราได้ค่าวิเคราะห์แล้ว
อืมก็มีปุ๋ยสั่งตัด
ปุ๋ยสั่งตัดเป็นไง ครับ
ทีนี้ตัวปุ๋ยสั่งตัดที่ว่าเนี่ยมันอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลดินใบและผลผลิต
ครับ
อ่าอย่าลืมว่าเราต้องเอาข้อมูลผลผลิต ที่เราเก็บเกี่ยวได้เนี่ยเฉลี่ยต่อต้นเนี่ยมาคิดด้วยเป็นกิโลกรัมต่อต้นใช่ไหมชาวสวนก็จะรู้ว่าเฉลี่ยในสวนเราสวนตัวเองเนี่ยผลผลิตต่อต้นประมาณเท่าไหร่ ซึ่งของพี่สมชายก็ให้ข้อมูลไว้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัมต่อต้นนี่เฉลี่ยนะคะ
ผลมันน้อยปีที่แล้วมันติดน้อย
อ่า เพราะนั้นอัตราปุ๋ยที่จะใส่ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดห้า กิโลกรัมต่อต้นนี่คือทั้งปีนะ
ครับ
จากปีที่ผ่านมา
ใช่ทั้งปีอันนี้คือเป็นข้อมูลที่พี่สมชายจะใช้สำหรับปีนี้ได้
ครับ
ก็ข่าววิเคราะห์แต่ว่าณปีนี้
อ่า ค่ะ อ่า
ผมเองอ่ะก็อาจารย์นุกูลกับทีมงานเนี่ยยังไม่ได้คุยว่าถ้าผมวางเป้าที่ต้นสองร้อย
ค่ะ
สองร้อยห้าสิบกิโล
ค่ะ
มันต้องไปอัปเดตพัฒนาไปขนาดไหน
ใช่ใช่ใช่
ในส่วนนั้นส่วนที่สองมันก็ไปสัมพันธ์กับสภาพดินฟ้าอากาศเข้ามาเกี่ยวข้อง
อือฮึ อืมถูกถูกถูก
อีกหนึ่งส่วนครับ
ถูกค่ะถูก
แล้วพอ ตรงนี้มันก็ต้องแบ่งเป็นช่วงนะ
อืม
ช่วงทำใบช่วงสะสมอาหารได้มากน้อยขนาดไหน
ใช่ค่ะใช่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 
หลังจาก การออกดอกมาแล้วมันติดดอกมากน้อยขนาดไหนพัฒนาใจติดลูกมากน้อยขนาดไหนพอติดลูกมากน้อยขนาดไหนมันก็จะขาดการไปถึงผลผลิตได้เพราะฉะนั้นในส่วนนี้เกษตรกรก็ต้องปรับไปตามฟังก์ชันของ
อ่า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  อืมใช่ค่ะอ่า อ่า
การดูแลแปลงสวนของตัวเองมาเองด้วย
เขาเรียกว่า อ่า คือข้อมูลที่ให้เนี่ยคือ สุดท้ายแล้วอ่ะชาวสวนก็ต้องเอาไปปรับหน้างานเองเราก็จะให้ข้อมูลว่าเออจากข้อมูลดินข้อมูลใบแล้วก็ผลผลิตที่เราเก็บออกจากต้นไปเนี่ยคือปุ๋ยมันก็หายไปด้วยเพราะฉะนั้นเราเราควรจะคืนไปให้ต้นประมาณ เจ็ดจุดห้า กิโลกรัมต่อต้น อันนี้คือทั้งปีเนาะ
เจ็ดจุดห้า มีสูตรอะไรบ้างอาจารย์
ก็เขาก็ใส่เขาก็เอาตัวแม่ปุ๋ยมาทำไงคะก็คือตัวยูเรียแล้วก็ใช้ไดแอมโมเนียมฟอสเฟตก็สิบแปด สี่สิบหก ศูนย์แล้วก็โพแทสเซียมคลอไรด์ศูนย์ ศูนย์ หกสิบอันนี้คือเป็นแนวทางคือแม่ปุ๋ยเอาตัวแม่ปุ๋ยมาปรับมาคิดมาเป็นตัวอย่างในการคิดให้ซึ่งชาวสวนน่ะจริงๆแล้วเราก็ไปใช้ตัวสูตรอื่นก็ได้ใช่ไหมฮะอย่างที่พี่ยามบอกว่าทั้งปีเนี่ยเรายึดตัวสามต่อหนึ่งต่อห้า สามต่อหนึ่งต่อสี่ของอาจารย์สุมิตาก็ได้จริงๆอะปรับได้ทั้งปีขึ้นอยู่กับระยะต้นของเราอ่ะมันคือระยะไหนไอ้ เจ็ดจุดห้า กิโลกรัมต่อต้นทั้งปีเนี่ยพี่สมใจก็ต้องคิดว่าเออในช่วงทำใบเนี่ยต้องจัดการไนโตรเจนเป็นยังไงบ้างเราก็มาแบ่งจากเจ็ดจุดห้า
มาดูความเหมาะสม
เนี่ยใช่ค่ะมาปรับตามความเหมาะสมของสวนเราอันนี้คือทั้งปีเขาก็ให้แบ่งใส่แต่ทีเนี้ยในตารางอ่ะที่เราทำข้อมูลมาให้เนี่ยพี่สมชายเขาจะให้เราแบ่งใส่ทั้งหมดสี่ครั้งหลังเก็บเกี่ยวผลผลิตพี่สมชายก็ใส่ไปเท่าไหร่เนี่ยเขาก็จะบอกเลยเป็นกรัมเนาะอ่าเกือบ
เป็นกรัมกิโลหนึ่งจุดสอง
อ่าอย่างยูเรียก็ใส่สัก ประมาณเกือบหนึ่งกิโลเลย
ถ้าปุ๋ยสั่งตัดก็ถ้าเราจะไปตามสูตรแล้วก็แบ่งตามงวด
ใช่ค่ะใช่ใช่แบ่งตามงวด
หนึ่งส่วน
หลังอ่าหลังเก็บเกี่ยว ก่อนออกดอก
เออ
ใช่ไหมระยะผลอ่อนผลเล็กและก็ระยะผล
ถัวเฉลี่ยภาพรวมคือ
แก่ใกล้เก็บเกี่ยวเขาก็จะแบ่งปุ๋ยไอ้ เจ็ดจุดห้า กิโลกรัมต่อต้นเนี่ยเป็นสี่ครั้งค่ะ
เป็นสี่ครั้ง
พยายามเป็นสี่ครั้ง
สี่ครั้งแล้วเสร็จแล้วมันไปได้สูตรสามหนึ่งห้าแต่พอเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเกษตรกรมีฟาร์มละเอียดอ่อนลงฟาร์มลึกซึ้งมากน้อยขนาดน้อยเนี่ยตอนใส่ปุ๋ยเนี่ยในถัวเฉลี่ยประมาณเจ็ดกิโลแปดกิโลกรัมต่อต้นอีกตรงเนี้ยเกษตรกรอาจจะไม่ได้ใช้อาจช่วงแรกจะใช้ตัวอื่นช่วงทำใบอาจจะใช้ตัวหน้าสูงก็ได้
ค่ะ มันก็ ใช่ค่ะ อืม ค่ะค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่ใช่ใช่ ใช่ถูกค่ะ
แต่ไปช่วงที่จะสะสมอาหารอาจจะไป
อืม
โด่งตรงกลางค่อนข้างรุนแรงเราจะเห็นเปรียบเทียบได้ง่ายนะครับ
อืม อืม อืม
ในช่วงหลังๆในเกษตรกรภาพรวมหลังจากได้ใบชุดที่สองแล้วเนี่ยก็จะเริ่มไปสะสมอาหารด้วยฐานอาหารรองแคลเซียมโบรอนแล้วก็ปุ๋ยตัวกลางค่อนข้างสูงเราจะเห็นเรื่องของการฉีดปุ๋ยเกล็ด
ค่ะ อืม ค่ะ อืม เก็บทางใบเนาะ
ทางใบเนี่ย
ค่ะ
ไปที่ตัวกลางตัวหลังค่อนข้างสูงแล้วส่วนใหญ่จากตัวกลางสูงกว่าตัว
อืมอืมอืม
ท้าย
อืม
เราจะเห็นเรื่องของพอกระตุ้นการสะสมอาหารเพื่อจะให้เกิดการ
ค่ะ
สร้างตาดอกให้เร็วที่สุดตัวนี้จะเป็นแบบนั้น
ค่ะ อา อืม
ทีนี้ถ้าเราเอาเรื่องของการลด ปริมาณปุ๋ยทางใบในช่วงสะสมอาหารเพื่อสร้างตาดอกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะไม่มองเรื่องถ้าเราไปเป็นปุ๋ยสั่งตัดอย่างเงี้ย
อืม
ตอนช่วงสักกันยา ถึงต้นตุลาเนี่ยเริ่มสะสมอาหารเพื่อไปรอจังหวะกระทบแรงเนี่ยถ้าเป็นปุ๋ยสั่งตัดอาจจะไปลงตัวกลางค่อนข้างสูงแบบปุ๋ยมันเป็นสิบแปดสี่หกศูนย์
อืม ไดแอมโมเนียมฟอสเฟต
เออได้ไหมเนี่ย
ค่ะ
ไอ้ตัวเนี้ยเราจาก ไม่รู้มันเกี่ยวข้องกับจากอดีตเมื่อปีหกสามผมหรือเปล่าไม่ทราบกัน
ค่ะค่ะ
เพราะว่าผมได้การสนับสนุนจากโครงการของอบจเรื่อง
อือฮึ
ทุเรียนต้นแบบที่ก็ให้ปุ๋ยเคมีเกษตรกรมาหน่อยนึงอ่ะ
อือฮึ ค่ะ
มันใช้ยูเรียก็แปดสี่หกศูนย์ก็ศูนย์หกศูนย์ศูนย์หกสิบมา
อือฮึ ๆ
สิบลูกนั่งหนนั้นอ่ะ
ค่ะๆ
ในปีนั้นอ่ะมันทำให้ผลผลิตผมเนี่ยมันติดค่อนข้างสูงโดยใช้ปุ๋ยตัวนี้ไม่ได้ใช้ปุ๋ย
ค่ะ
สันเฟนทั่วไปอะไรพวกนี้แต่อาจจะใส่เสริมเนี่ยแปดยี่สี่เป็นครั้งแต่ปีเนี้ยผมก็มองว่าถ้าไปเป็นลักษณะแบบเนี้ยถ้าแม่ปุ๋ยมานานเนี่ยตอนช่วงที่ไปกระตุ้นสะสมอาหารทาดอกเนี่ย
อืม
เอาของอาจารย์นุกูลที่ทำอยู่ห้าต้นเนี่ย
อืม ๆ ๆ
ปล่อย แต่ผมอาจจะไปซื้อแม่ปุ๋ยตัวตัวเนี้ยไปยิงในช่วงสิ้นกันยาต้นตุลาหลังจากใบ
อืม
ชุดที่สองอาจจะใช้แม่ปุ๋ยตัวนี้เข้าไปเพื่อไปโดงตัวกลางให้สูงแต่ในงานวิเคราะห์ดินตัวเนี้ยมันบอกว่าตัวกลางมันมีพอประมาณนี้ค่ะค่าเฉลี่ยอยู่
ค่ะ อืม อืมไปเสริม อืม มันสูง ค่ะ
ได้มาตรฐานแต่ปุ๋ยตัวท้ายมันหาย มันจากอดีตเมื่อสองปีที่ใส่ศูนย์หกสิบแล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยผมก็ใส่ตัวหลังค่อนข้างน้อยใส่ปุ๋ยน้อยด้วย
อืม อืมอือฮึ ปานกลาง
พอเสร็จเขาบอกว่าตัวปุ๋ยตัวหลังอ่ะ หายไปเลยต่ำกว่าค่ามาตรฐานค่อนข้างเยอะ แล้วปีนี้ก็โดยผ่านค่าวิเคราะห์ดินจากผ่านค่ามาตรฐานกลางเขาบอกให้ไปใช้ตัวหลังถึงห้า
อืม เพิ่มเปอร์เซ็นต์ตัวหลังขึ้นไปอีกจากค่าวิเคราะห์ได้
เพิ่มตัวหลัง
จากที่คำนวณให้พี่สมชายที่บอกพี่ยามบอกว่าเป็นปุ๋ยสั่งตัด
นะฮะ
ไอ้จาก เจ็ดจุดห้า กิโลกรัมต่อต้นนี่นะ ก็พี่สมชายเนี่ยใช้ยูเรียเนี่ยประมาณ หนึ่ง กิโล ใช้ P เนี่ยจากคำนวณก่อนนะ ก็คือประมาณ สามขีด จะประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย กรัม แล้วก็ใช้ตัว K เนี่ย พี่สมชายใช้ ศูนย์ศูนย์หกสิบ ใช่ไหมคะ
เมื่ออดีตก่อนแต่ผลผลิตสูง
อ่า ก็คือประมาณเกือบ สอง กิโลเลยนะเนี่ย หนึ่งจุดแปด อ่า หนึ่งจุดแปด ทีนี้พอเราได้ข้อมูลวิเคราะห์ดินเนี่ย ปรากฏว่าพี่สมชายเนี่ยมี P ตัวกลางค่อนข้างสูง
มีสูงอยู่แล้ว
สูงมากเลย ก็ให้ลดปุ๋ย P ลงเนี่ยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้จากที่เคยใส่ประมาณ สี่ ขีด ก็เหลืออยู่แค่ สาม ขีดพอ อ่า ตัดลงแต่ ตัวท้ายพี่สมชายมันลดลง ใช่ไหมตัว K ตัวท้าย ก็เลยให้บวก K ขึ้นไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ จากที่เคยใส่แค่ หนึ่งจุดแปด กิโลก็ใส่เกือบ สอง กิโลเลย
เพื่อค่าเฉลี่ยไปอยู
อ่าเกือบ สองกิโล
่
ใช่ไหมฮะ
ค่ามาตรฐานกลางของ
เออ
งานวิจัยเลยว่าค่าเฉลี่ย
ค่ะ
เอ็น พี เค น่าจะอยู่ประมาณนี้
เนี่ยแหละค่ะ อันตัวเนี้ยไอแผ่นเนี้ยถือว่าดีมากเลยนะคะ ที่ชาวสวนจะเอามาปรับใช้กับสวนตัวเอง แล้วสุดท้ายเราก็มาดูการตอบสนองของต้นอีกทีเนาะพี่สมชายดูคือดูหน้างานอีกที
ส่วนนั้น
แต่เราได้แนวทางแล้ว ว่าปุ๋ยที่เราจะใช้เนี่ยมันประมาณนี้นะ ทีนี้เราจะบวกลบลงไปเท่าไหร่เนี่ยอันนี้อยู่ที่เราละ
มากน้อยประมาณไหน เออ
ใช่ไหมฮะ ให้มันได้ใกล้เคียงเนี่ยหนูว่าแน่นอนหนึ่งเรื่องการลดต้นทุนเนี่ย ได้แน่นอน ใช่ค่ะแล้วมันก็
มันอยู่ที่เกษตรกรเราจะลงรายละเอียดมากน้อยขนาดไหน
ใช่ใช่ค่ะ ใช่จะลงรายละเอียดแค่ไหน
ส่วนที่สอง ตอนนี้ส่วนที่สองถ้าเกษตรกรสวนหาหกสิบต้นร้อยครึ่งร้อยต้นจะไปใช้ปุ๋ยสั่งตัดอย่างเงี้ยน้อย
ค่ะ ใช่
ไม่มีหรอก
มันก็
ถ้าเป็นกลุ่มเป็นฟาร์มเป็นแปลงใหญ่ๆสี่ห้าร้อยต้นเป็นแปลงใหญ่ๆเนี่ยเขาซื้อปุ๋ยมารวมแล้วก็ทำแล้วก็ใส่เป็นครั้งๆเนี่ย
อืม ค่ะค่ะ อืม อืม ค่ะ
มันจะพอทำง่ายหรือร้านเคมีที่ไปทำที่จันโต้ใช่ไหม
อา ค่ะ
จันโต้เนี่ยพอเขามีเรื่ององค์ความรู้เรียนในด้านนี้เข้ามาเขาเกี่ยวข้องไอ้เชื่อไหมเนี่ย
ค่ะ อา
ผมก็เคยไปรวมประชุมรวมเสวนาเขาอยู่พักหนึ่งกันมันได้เปรียบตรงที่ตัวเขาเองมีองค์ความรู้เปรียบเทียบนะครับเราเสร็จแล้วรู้จักเลือก
ค่ะ อืม
ตัวเคมีตัวไหนมาใช้ประโยชน์เขาจะลดต้นทุนได้ต่ำกว่าเกษตรกรไม่ได้มากมาย